ปลาเลย โอ้โอ้ชะโด
โอ้ยกล้อง ไม่ค่อยเยอะอะไร เอาทะลุ
อีกแล้ว ใสสวย
แล้วนะ ทะลุแล้วแหละ
เอ้ย สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้เหมือนเดิมครับ พามา ดูเบ็ดนะครับผมผมลงเหยื่อปลากดคังไว้ลงเหยื่อปลาดุกนะครับแต่ เออ ผมลงเหยื่อปลาดุกเพื่อที่จะ ปักเบ็ดปลากดคังครับผมเออพูดผิดครับผม โอเคแล้ว เราไปลุ้นกันครับว่าจะได้ตัว หรือไม่นะครับผม เบ็ดผมใส่ทั้งหมด ก็อยู่ประมาณสิบกว่าหลังนะครับผม ไป ลุยครับผม ทำไม ปลาดุกยังเหลือนะครับ เหลือไหม ไปดูก่อนนะครับผม อืม ทำเด้งๆ โอ้ปลาดุกตายแล้วครับผมไปเดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึงครับ ครับเก็บไปแล้วครับหนึ่งหลังครับผมไป ลุยกันต่อหลังที่สองครับ หลังที่สองอยู่ด้านหน้าครับผม ที่สองอยู่ด้านหน้าครับ อาโบพายมา ปลาดุกยังอยู่นะครับผมแต่ผมจะเก็บไปนะครับไปไว้ข้างบนนะครับผม แป๊บหนึ่งครับ มากับพานโบ้นะครับผม
สวัสดีครับ
ลงเด้งเด้ง โอเคปลาดุกเรายังอยู่นะครับแต่ จะเก็บกลับไปดีกว่าครับผม
ปีห้ากิ่งหลังมันไปมัน
ใส่ถังไว้เหมือนเดิม โอเค โอเค ไปครับผมไปดูหลังที่สามกันครับผม ครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมเก็บมาแล้วครับสามหลังนะครับผมวันนี้ อันนี้คือ เป็นคันเสริมลอยกันมากับน้ำนะครับผมเอามาทำคันใหม่นะครับ ผมเห็นหลังนั้นนะครับผมรู้สึกว่ามันต่ำผิดปกตินะครับ แล้วก็สายมันวิ่งขึ้นบนล่างนิดนึงนะครับ เราจะเข้าไปดูนะครับผม ว่าจะเป็นปลากดคังไซส์ใหญ่อีกหรือไม่นะครับผม หลังจากที่เราได้ปลากดคังไปเมื่อวานนะครับวันนี้อีกหนึ่งวันครับเพิ่งมาเก็บได้หลังที่สามในหลังที่สี่นะครับ แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม เอาละเริ่มมีหวังครับผม สายวิ่งเข้าในแล้วครับสายวิ่งเข้าในครับผมเอาละครับอู้ขึ้นจิบน้ำ <laughs> โอ้ ผมว่ามันไม่ใช่ปลากดคังแล้วนะครับ อ่าเห็นจิบน้ำแบบนี้ผมว่าเป็นชะโดแน่นอนครับผม เอาละครับคันครับคันคันเริ่มจมครับโอ้ปล่อยฟองอากาศครับผม เอาคันจมครับคันจม ปล่อยฟองอากาศครับ มันน่าจะ ไม่ใช่ไอ้นี่แล้วครับผม ปล่อยฟองอากาศนี้มีสองประเภทหรือเปล่าเอาละครับคันครับผม คันจมครับคันจมครับ เอาคันหาย <laughs> โอ้เดี๋ยวนะครับผม โบดถอยหลัง
มันมาหัน
โอ้ครับปล่อยฟองอากาศ
อู้ ฟอง
ขออนุญาตเบาๆนิดนึงครับ เอาละเอาละลุ้นครับ ปลาอะไรปลาอะไร โอ้เป็นชะโด
โอ้ยกล้อง ไม่ค่อยเยอะอะไร
ขออนุญาต
โอ้ทะลุ
อีกแล้ว ใสสวยครับใสสวยโอ้ยสงสัยดิ้นหมดแรง แจ๋วไปเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เอาไงต่อ ไว้ไว้นี่เดี๋ยว
เก็บยังไงกระสังอยู่หลังหัน
เดี๋ยวโดด เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดด
ใส่กระสังเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใส่หรอก เอาอีกแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชม ดูลายครับผม โอ้วันนี้ลายโหดหน่อยครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บนะครับ ดูครับลายมัน วันนี้ลายสวยมาก กอไผ่ นี่ครับผม นี่ลายสวยมากครับอือหือ โหดอีกแล้วครับท่านผู้ชมมา โชว์โชว์โชว์ โชว์ให้ดูหน่อย อีกแล้วครับท่านผู้ชมใกล้กันค่ะ โอ้โห วันนี้ก็ กินชะโดไปอีกแล้วครับผม ไซส์นี้จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณนะครับสามกิโลน่าจะได้ครับสามถึงสี่โลนะครับผม โอเค เก็บเบ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆครับผมไปดูต่อครับผม อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ไปถอยไป ไปดูอยู่ อะไร ไปไป โอเคครับผู้ชมหลังข้างหน้าอีกหนึ่งตัวครับ หลังข้างหน้าอีกหนึ่งตัว แป๊บนึงครับ พยายามมินิโดู ดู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 คันครับดูคัน ไปครับ ข้างหน้าอีกหนึ่งตัว
ไปยุ่งออกมาหาเสียกล้อง
เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนไปก่อน ดูดูคันคันโน้ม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  เอาอีกตัวอ้าวชะโดครับวันนี้ นี่เจอชะโดนะ ชะโดชะโด
ดูดูดู ดี
โอ้โอ้
ดีต้องพอขอบด้วยนะ โอ้ดี ทะลุแล้วแหละ เอ้ย
เฮ้ย สองแต้ม
สองแต้ม สองแต้ม
สองแต้มท่านผู้ชม หลังจากที่ วันนี้ เราล่อไอโดไปสองนะครับ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ เฮ้ย เป็นอะไรที่ สุดยอดครับ วันนี้
ดูนี่ครับ ขึ้นมา
อันนั้นประมาณสามสี่อันนี้ประมาณ ใหญ่กว่ากันน้อยนึงอ่ะอันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าตัวนั้นยาวอ่ะ
ใหญ่กว่า เดี๋ยวขอถอดอันนี้ก่อน ขันกลับก่อน ถ้าเราเอา เดี๋ยว ปลาหลุด
มันอยู่ที่คนไปเหล่ากันเม็ดมามันมัน
เดี๋ยว อยู่ที่คน อยู่ที่ปีเป้ คนหากินหมานอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
นี่ครับคู่คู่กันเลย
ไป โอเคไปครับทุกผู้ชม เดี๋ยว ไปดูหลังอื่นเพิ่มก่อนครับผมเป็นยังไงต่อไปครับผม ไป โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เรามาสรุปยอดกันครับเบ็ดผมเก็บมาหน่อยเดียวครับผมใส่ทิ้งไว้ใหม่นะครับเผื่อปลาชะโดติดอีกนะครับผมตอนกลางวันนะครับผม ก็ โอเคดูยอดกันครับผมเดี๋ยวผมจะหิ้วให้ดู เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ครับผม
เออ
นี่ครับ
ได้เลยได้เลย
โอเคครับผมนี่ครับสองแต้มครับผมอยู่ที่ประมาณเกือบสิบโลนะครับกะกะนะครับกะประมาณเจ็ดแปดโลนะครับแต่ว่าหนักมากครับผมตอนนี้ผมถือนี่หนักสุดยอดนะครับผม อ่ะโอเค ยังไงก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็คือว่ากดติดตามนะครับผม เพื่อไป <laughs> แล้วก็ลืมกดกระดิ่งนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ